ขั้นตอนการเซฟภาพนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องกดปุ่ม freeze ก่อน freeze เสร็จแล้วจะมีตัว time frame ขึ้นมา ก็ให้เลื่อน trackball ไปยังภาพที่เราต้องการ มีทั้งหมด 401 ภาพ สมมติเราอยากได้ภาพที่ 299 เพราะว่ามันชัดมากภาพนั้น เราก็ย้อนไปที่ภาพ 299 เสร็จปุ๊บ จะกดที่ปุ่มนี้ก็ได้ หรือปุ่ม Save Image ก็ได้ หรือปุ่มที่ 5 Save As เพื่อเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บบันทึกก็ได้ ถ้ากดที่ Save Image เนี่ย มันก็จะเซฟบันทึกไปทันทีลงฮาร์ดดิสก์ที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับผม อย่างในกรณีนี้ก็คือจะเลือกลงแฟลชไดรฟ์หรือจะเลือก Save As ลงตัวเครื่องก็ได้ โดยการไปเปลี่ยนที่ช่อง Driver ตัวนี้เข้า Local Disk แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ แล้วจึงกดโอเคเพื่อบันทึกภาพลงฮาร์ดดิสก์กรณีที่เราต้องการเปิดภาพเก่าขึ้นมาดู ให้ไปที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วไปที่ File Manager ตัวนี้กดเซตเข้าไป ก็จะมีทั้งฮาร์ดดิสก์ของเราที่มีการบันทึกภาพล่าสุดเอาไว้ แล้วก็จะมีในแฟลชไดรฟ์ที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้ ดับเบิลคลิกที่ตัวภาพ กดปุ่มเซต2ที ภาพที่เราบันทึกเอาไว้มันก็จะกลับมา เลื่อนปุ่มซ้ายขวาเพื่อเลื่อนดูภาพถัดไป กดปุ่ม exit เพื่อออกจากโหมดการดูภาพ ตัวการบันทึกภาพก็จะมีเท่านี้ ปุ่ม not 1กับ not 2จะเป็นปุ่ม start frame กับ end frame ถ้าเกิดว่าเรากด not 3ปุ๊บภาพมันจะภาพเล่นเป็นภาพวิดีโอ แต่ว่าตัวนี้มันก็จะทำนำตั้งแต่รูปที่ 605 จนถึง 698 มาเล่นเป็นวิดีโอ ถ้าเราต้องการให้วิดีโอมันนานกว่านั้น ให้หมุนตัวให้ stop ภาพก่อนแล้วก็หมุนที่ตัว not 1มาให้สุดเลย เพื่อที่เราจะ ดูเป็นวิดีโอที่นานได้ นี่ครับหรือว่าจะ ย่นระยะ end frame ให้สั้นลงก็ได้ ระยะที่สิ้นสุด แล้วพอเรากดหนอดสาวอีกทีนึงมันก็จะเล่นเป็นวิดีโอ ภาพไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการจะบันทึกวิดีโอ ให้กดปุ่มที่บัตรที่ 5 แล้วเลือกชนิดไฟล์ เป็น AVI ตัว AVI ตัวนี้ต้องไปเปิดดูในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเซฟไปเปิดดูคอมพิวเตอร์ให้เป็นไฟล์ AVI มันใช้ในการโหลดนะครับแต่ว่าจะสามารถไปเปิดเป็นวิดีโอในคอมพิวเตอร์ได้เลย